โปรไฟล์เนี่ยบางคน เปิดโหมดสมัครนะเล่นมาแล้วประมาณ 15 ปี 8 ปี 9 ปี 3 ปี นะครับ ในที่นี้ผมมันจะมาบอกว่า คือโปรไฟล์เนี่ยบางคนนะหรือไม่บางคนหรือทุกคนเลยพอเราเปิดโหมดมืออาชีพเนี่ย บางคนก็ยังไม่เช็คหลังบ้าน ว่าหลังบ้านตัวเองคืออะไรใช่ไหม คือคลิปที่เราลงนั่นแหละ ตั้งแต่ 15 ปีย้อนหลังนะคุณทำอะไร นะครับบางคนก็ยังไม่รู้หรอกว่า บางคนก็ยังไม่รู้ว่า สักวันหนึ่งเราจะมาเปิดโหมดมืออาชีพเพื่อเปิดสร้างรายได้ใช่ไหมครับ แต่มันเป็นเรื่องจริงเราต้องมาเปิดโหมดมืออาชีพแต่เราไม่รู้ว่ากิจกรรมเราทำอะไรบ้าง ใช่ไหมเพื่อนๆอันนี้เป็นเรื่องจริงนะ คือบางอย่างโปรไฟล์เนี่ย มันก็ไม่ตอบสนองเยอะเท่าไหร่ ติดปัญหาเยอะ นะครับบัญชีถูกจำกัดบางคนนะครับตั้งค่าเสร็จตั้งค่า stream เสร็จนะครับเครื่องมือสร้างรายได้ถูกจำกัดการสร้างรายได้ นี่แหละครับคือมันเป็นปัญหา และทีนี้คือเราต้องมาไล่ลบคลิป นะครับคลิปบางคลิปก็ยังไม่เจอหลายปีก็หาไม่เจอคลิปบางคลิปก็เป็นสแปม <coughs> ต้องไปไล่อุทธรณ์ ตรวจสอบให้เขาลบอีก นะครับเพื่อนๆและทีนี้ต้องทำยังไงทีนี้บางคนคือไม่อยากเสียเวลาเข้าใจอยู่ว่าคือไม่อยากเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ในที่นี้หมายถึงว่า เรามีเพื่อนในโปรไฟล์อยู่แล้วถูกต้องไหมและทีนี้พอเปิดโหมดมืออาชีพก็จะกลายเป็นผู้ติดตาม นั่นแหละครับแต่ถ้าว่าเราบอกว่า <coughs> ไปเปิดเพจใหม่ดีกว่าไหมเปิดเพจใหม่มันก็ต้องเริ่มใหม่อ่ะมันต้องหาเพื่อนอีก แล้วใครจะอยากไปหาเปิดเพจอะไรทีเนี้ยถูกต้องไหมครับเพื่อนๆบางคนก็ต้องมาไล่ลบอีกไล่ลบคลิปที่มันผิด คือถ้าเราเปิดสร้างรายได้ได้นะเปิดโหมดมืออาชีพเนี่ยบางคนยังบอกว่า เขาตรวจสอบ ตอนที่เราเปิดโหมดมืออาชีพใช่ไหมไม่ใช่นะ คือถ้าเราเปิดสมมติเราได้ตั้งค่า stream นะครับหรือ Reels ก็ตาม พอเราได้ตั้งค่าเสร็จปุ๊บเขาจะตรวจสอบตั้งแต่วันแรกที่คุณสมัครนะสมมติว่าคุณสมัครวันที่15ไอ้15 ปีมาแล้ว9 ปีในกรณีนี้เขาก็จะไล่ตั้งแต่วันแรกที่คุณสมัคร Facebook เลยนะจนถึงณปัจจุบันล่าสุดที่คุณได้ตั้งค่า นี่นะครับใน Reels หรือ stream นี่เนี่ยเพราะว่าอะไรครับ คือเขาจะไล่ตั้งแต่ว่าคุณทำอะไร เกี่ยวกับอะไรปุ๊บเนี่ยพอเขาประมวลผลเสร็จเนี่ยเขาตรวจสอบเสร็จเนี่ยว่า ต่อไปเราจะเป็นบุคคลสาธารณะแล้วนะเราจะสร้างรายได้นะถ้าคุณไม่ทำผิดถ้าคุณทำผิดฉันจะบล็อกเธอไว้ฉันจะให้เธอผิดนะเธอต้องไปแก้เนี่ยประมาณนี้ และที่หลายคนเจอแบบนี้ถูกต้องไหมและทีนี้แก้ไขยังไงพี่ก็ต้องไปลบอีกละ นะครับลบที่คลิปที่มี เสียงเพลงเสียงพิณเสียงดนตรีเสียงอะไรเสียงต่างๆโลโก้หรือ Happy Birthday อะไรวันเกิดรูปภาพคนอื่น บางอย่างที่เราเห็นแล้วก็บางอย่างที่เราไม่เห็นคืออะไรครับ บางอย่างที่เราไม่เห็นคือสแปมนั่นแหละคลิปที่เราแชร์ อย่างเช่นคือแชร์คลิปที่มันผิด คำพูดที่มันผิด รูปที่มันผิดรูปร่างประมาณนี้โป๊เปลือยกายรูปอะไรที่มันผิดเนี่ยผิดต่อมาตรฐานชุมชนอย่างเงี้ย พอเรามาเปลี่ยนโหมดมืออาชีพมันก็จะผิดไปเลย รูปก็เหมือนกันวิดีโอเหมือนกันเราเคยแชร์อะไรที่มันผิดมันก็ผิดพวกนี้มันจะหาไม่เจอ บางอย่างก็หาเจอบางอย่างไม่หาไม่เจอ ถ้า ในกรณีที่เป็นสแปมเนี่ย <coughs> คือเราต้องส่งอุทธรณ์นะครับ อันนี้ลึกๆเลยนะ เราก็ต้องไปส่งอุทธรณ์แล้วก็ไปกล่องข้อความขยะ แล้วก็ไปเขย่า พอเขย่าเสร็จปุ๊บก็จะเจอปัญหาใช่ไหมแล้วก็คลิกว่าปัญหา แล้วก็ถ่ายรูปแคปหน้าจอนะที่มันเข้าไปในกล่องข้อความแล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งปัญหาที่เจอ ส่งไปสักพักหนึ่งประมาณ1อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวก็ค่อยมาดูที่หลัง ว่าเขาแก้ไขให้หรือยังนี่แหละครับมันเป็นแบบนี้ แต่ในกรณีที่ผมจะแนะนำเนี่ย นะครับในกรณีที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ย คือเอาง่ายๆนะเพื่อนๆ คือเข้าใจอยู่ว่าเราไม่อยากเสียเวลา เสียเพื่อนเสียตรงมีผู้ติดตามเนี่ย ผมเลยบอกว่า เปิดเพจสำรองไว้ดีกว่าไหม นะเผื่อเรากว่าเราที่จะ อะไรนะครับ กว่าก็จะลบคลิปเสร็จจะทำอะไรเสร็จนู่นนี่นั่น มันหลายอย่าง ผมเลยบอกว่าแนะนำเปิดเพจดีกว่าไหม เปิดเพจใหม่ที่ใสสะอาดดีกว่าไหม นะครับเริ่มใหม่ไม่เป็นไร เพราะว่าอะไรครับเปิดเพจเนี่ยเราจะรู้ตัวตนเลยแล้วว่าเราทำอะไร ถูกต้องไหม ในคลิปแต่ละคลิป หรือในคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์หรือในช่องเราเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราจะทำอะไรมันเพราะว่าเราเริ่มจากศูนย์ถูกต้องไหม แต่ในกรณีที่โปรไฟล์นี่มัวแต่ลบเนี่ย ลบบางสิ่งบางอย่าง มันก็ลบ ใช่ไหม แต่บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลามาลงคลิปอีกแล้วทีนี้บางคนมัน มีในกรณีนี้คือไม่ลบ <coughs> ไม่ลบคืออะไรครับยอดวิวมันได้ ยอดวิวมันได้เยอะและทีนี้ถ้าลบเนี่ยปุ๊บเนี่ย นาทีมันก็จะลดถูกต้องไหม แต่ผมบอกเลยนะว่าอะไรที่มันที่ผิดบางอย่าง Facebook เขาก็ไม่บอก เพราะว่าอะไรครับอย่างเช่น ในคลิปเรียวเนี่ย ถ้าคุณใส่เพลงใส่ดนตรีเสียงพิณเสียงแคนถ้าคุณยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะ ถ้าคุณมีเนี่ยสมมติว่าคลิปนี้เป็น100วิวหรือครับหรือหมื่นวิวหรือเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย ถ้าคลิปนี้มันดังยอดวิวสูงเนี่ย แต่ถ้าคุณใส่ดนตรีใส่เสียงเพลงที่ผิด คุณลงเป็น100คลิปนะครับเป็นพันคลิปคุณก็เปิดสร้างรายได้ยังไม่ได้นะ อันนี้ในกรณีในคลิปเรียวนะแต่ถ้าเป็นคลิปในคลิปยาวหรือช่องคนคิดอะไรอยู่ในสตรีมอย่างเงี้ย 60,000 นาทีใช่เขากำหนดมาให้ 5,000 ผู้ติดตามใช่เขากำหนดมาให้ถ้าเราถึงเป้า เขาก็จะให้เราตั้งค่า เขาก็มีส่วนผิดเหมือนกันถ้าเราทำผิด นะครับในผิดคือหมายถึงว่า ในข้อ2นะฮะที่บอกว่า นโยบายการสร้างรายได้นี่คือบางคนเนี่ยจะผิดเยอะ ยังไม่เข้าใจเยอะบางคนเอ้าหนูก็ได้เขียวแล้วนี่ มันเขียวแล้วทำไมมันไม่ให้เราตั้งค่า พอเราไปดูไส้ในอ๋อไส้ในอย่างเงี้ยข้างในเนี่ยติดโล่แดงเงี้ยมันต้องมาตามแก้เราก็ต้องลบเหมือนกัน ลบที่มีเสียงพิณเสียงแคนเสียงดนตรีเสียงไอ้โลโก้ต่างๆอย่างเงี้ยเส้นลายน้ำนู่นนี่นั่น ที่มันเราทำผิดนโยบายเนี่ยเราก็ต้องมาลบพอลบเสร็จปุ๊บ คือโล่แดงเนี่ย โล่แดงนี่นะ โล่แดงนี่คือเขาจะไม่บอกว่าคลิปไหนผิดและเขาจะไม่ให้เราส่งตรวจสอบนะ ไม่เหมือนกับ เครื่องมือสร้างรายได้นะ เครื่องมือสร้างรายได้จะเป็นคลิปละ คลิปไหนที่มันผิด เขาพอลบคลิปเสร็จปุ๊บเขาจะให้เราส่งตรวจสอบว่าคุณมั่นใจหรือยังโอเคนะคลิปนี้นะผิดแน่นอนคือเรารู้อยู่แล้วว่าสมมติว่าเราเปิดสร้างรายได้ได้เนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าคือก่อนและหลังที่เขาจะแจ้งเตือนเป็นแดงติดแดงเอ้ยใช่เครื่องมือถูกจำกัดอย่างเงี้ย คือเราต้องแก้แล้วเราต้องรู้แล้วว่า คลิปก่อนและหลังลงล่าสุดเนี่ยมันต้องผิดใช่ไหมไอ้พวกคลิปที่ลงก่อนเรายังไงก็ไม่ผิดใช่ไหมล่ะมันง่ายตรงนี้แหละเราก็ตรวจเช็คเราก็พอลบเสร็จปุ๊บเราก็ต้องส่งตรวจสอบแต่โล่แดงเนี่ยคือเราต้องไปไล่ลบเลยลบแต่ละคลิปสมมติเราคลิปไหนผิดคือเราไปลบแต่เขาจะไม่ให้ส่งตรวจสอบ นะครับถ้ารอวิธีแก้ไขก็คือไลฟ์สดต่อเนื่อง ไลฟ์สดไม่ใช่ไลฟ์สดคือวันเดียวนะไลฟ์สดต่อเนื่อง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  จนหายอ่ะ เอาง่ายๆดีกว่าเอาจนหายเลยประมาณ1อาทิตย์กว่าๆก็ลงภาพปกตินะลงภาพนิ่งลงวิดีโอปกติอ่ะ เหมือนกับเราไลฟ์สดเหมือนกับทำบุญไถ่โทษประมาณนี้ฉันผิดนะฉันขอโทษฉันไลฟ์ฉันมาขอโทษประมาณนี้มาอยู่ประมาณนี้นะครับคือถ้าผมแนะนำเนี่ยเปิดเพจไว้สำรองจะดีกว่าเพราะอะไรครับ คืออะไรอะไรไม่แน่นอนแล้วก็หนึ่งละเพจเนี่ยมันเช็คข้อมูลได้ข้อมูลเชิงลึกตรงนี้นั่นมันได้ดีกว่าโปรไฟล์นะครับเพื่อนๆโปรไฟล์ก็คือโปรไฟล์คือมันไม่ใช่เพจเพจก็คือเพจธุรกิจนะ โปรไฟล์ก็คือโปรไฟล์คือ กลุ่มในครอบครัวกลุ่มในเพื่อน นะมันก็อยู่ในกลุ่มในเพื่อนนี่แหละมันก็อยู่ในกลุ่มในเพื่อนมันก็จะได้ไปไหน ถูกต้องไหมแต่ถ้าเป็นเพจเพจก็คือเพจคือขายของ ขยายธุรกิจเติบโตประมาณนี้ นะมันจะมีช่องทางของมันอยู่แล้วว่าเพจก็คือเพจเนี่ย ข้อมูลเชิงลึกเชิงอะไรมันก็จะดูง่ายแต่โปรไฟล์ก็คือโปรไฟล์แต่ผมเข้าใจอยู่เพื่อนๆคือไม่อยากเสียเวลาไม่อยากเริ่มต้นใหม่แต่บางสิ่งบางอย่างถ้าเราจะทำระยะยาวนะผมแนะนำเปิดเพจไปคู่ๆกันเลย เปิดเพจไปคู่ๆกันเลยกับโปรไฟล์นี้แหละ นะเอาง่ายๆเปิดคือสมมติว่า เราไปลบใช่ไหมในกรณีที่ช่วงนี้เวลาเราลบเนี่ย เราก็เปิดเพจคู่กันไปเลยอ่ะ ไม่ต้องไปเสียเวลานะสมมติว่าเราไม่ได้อันนี้เราก็ได้อันนี้ถูกต้องไหม ลงคลิปวิธีลงคลิปก็คือถ่ายใครถ่ายมัน บางคนเอาคลิปเดียวเนี่ยมาลงทั้งโปรไฟล์แล้วก็เพจ มันก็ผิดสิ มันก็เนื้อหามันซ้ำเนื้อหามันน้อย มันก็ติดเหลืองนะครับ เนื้อหาเราไม่ได้สร้างสรรค์เองนะทีนี้ คือในกรณีนี้คือจะเจอกับประเภทที่แบบว่าเริ่มต้นใหม่ ยังไม่ถึงเดือน เปิดเพจยังไม่ถึงเดือนจะอยู่ประมาณนี้นะครับ พอเรา มีต้นฉบับ มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น มันก็จะเริ่มเขียวแค่นั้นเองนะครับ แค่บอกว่าลงใครลงมันถ่ายใครถ่ายมันแค่นั้นเองแยกสัดส่วน ก็ลงคนละวันก็ได้ไม่เป็นไร บางคนก็บอกว่าแล้วคลิปที่เพื่อนถ่ายให้ได้ไหมได้ก็ส่งมาก็ลง ถ้าเราไม่ทำผิดกฎนะครับแล้วถ่ายส่งในไลน์ได้ไหมได้ก็ไม่ผิดกฎอะไร ถ้าเราไม่ได้ถ่ายที่ผิดกฎนะครับหรือเขาไม่ได้ลงในช่องอื่นมาก่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไร นะครับ ขอแค่ว่า ไม่ทำผิดกฎก็พอ นั่นแหละครับเพื่อนๆ อันนี้สำคัญเลยนะครับ โปรไฟล์แล้วก็เพจณตอนนี้ Facebook หรือเพื่อนๆเจอกันหลายคนมาก ในกรณีที่ คือเอาง่ายคือถ้าไม่แนะนำนะถ้าเปิด Facebook เนี่ยสมัคร Facebook มาหลายปี ไม่ว่าจะเป็น 9 ปี 10 ปี หรือ 5 6 7 ปีเนี่ย ผมไม่แนะนำนะไม่แนะนำคือเปิดสร้างรายได้นะ ผมแนะนำคือเปิดเพจใหม่จะดีกว่า เพราะว่าเราไม่รู้ว่าบางอย่างเนี่ยในเราทำนะแต่ละปีหรือแต่ละวันเนี่ยเวลาเราโพสต์เนี่ยเราไม่รู้ว่า เราทำกิจกรรมอะไรอะถูกต้องไหม เราไม่รู้ว่ามันผิดอะไรบางอย่างเราก็หาไม่เจอ แล้วทีนี้พอเราจะได้สร้างรายได้เราได้ตั้งค่าเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเรามาติดแดงติดนู่นนี่นั่น บัญชีถูกจำกัดการสร้างรายได้คือมันจะเสียความรู้สึก ถูกต้องไหมแล้วทีนี้มันก็เลยแบบว่า ฉันไม่อยากทำฉันไม่อยากไปต่อ ฉันอยากเลิกเนี่ยประมาณนี้มันรู้สึกเป็นอย่างนี้ ถูกต้องไหมลองไปวิเคราะห์แล้วก็ลองไปปรับใช้ดูนะเพื่อนๆว่าเราจะ เปิดคู่กันดีกว่า เปิดเพจสำรองไว้นะครับเราก็ลงปกติแล้วไม่มีปัญหาอะไร มันจะผิดไหมไม่ผิด นอกจากเราเปิดโหมดมืออาชีพหลายๆหลายๆอันแค่นั้นเองเปิดเพจเนี่ยเปิดเพจกี่อันก็ได้ไปเพจเนี่ยคือไม่มีโหมดมืออาชีพนะ เพราะเราสมัครจากโปรไฟล์ส่วนตัวนะครับให้เข้าใจอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ